ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ YouTube ช่อง we พารวยนะครับ วันนี้ก็กลับมาลงแนวทาง ตัวเลขของสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ในสูตรหลักหน่วยบน 5 ตัวเลข ประจำงวดวันที่ 1/9/68 ลงครั้งที่ 3 ใน YouTube นะครับ ช่วงนี้ก็ติดงานยุ่งๆหลายอย่างนะครับ ก็ไม่ค่อยมีเวลาลงนะครับ ก็มีเวลาว่างก็นำแนวทางมาให้ได้รับชมทางช่อง YouTube we พารวยตรงนี้นะครับ ต่อไปก็มาดูคำเตือนก่อนนะครับที่จะรับชมรับฟังคลิปวิดีโอสำหรับช่อง YouTube we พารวยนั้นก็เป็นสื่อกลางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้นรับชมเพื่อเป็นแนวทางและความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับสำหรับวันนี้ก็มาบรรยายบรรตาบรรปู่บรรย่าบรรนาบรรอาให้พี่น้องที่เลยที่ไลได้รับชมเช่นเคยจากสุดหล่อคนนี้นะครับช่วงนี้ก็เสียงไม่ค่อยจะดีเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าต้องใช้เสียงในการสั่งการหลายอย่างนะครับสำหรับแนวทางตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะครับส่วนไหนหลุดก็โยนทิ้งเข้าป่านะครับส่วนไหนเข้าเราก็จะโม้นิดนึงนะครับ ก็เป็นสไตล์ช่อง YouTube we พารวยตรงนี้ ก็จะบรรยายจนจบคลิปวิดีโอนะครับ ใครไม่อยากฟังเสียงก็ลดปุ่มเสียงอยู่ที่โทรศัพท์ของท่านผู้ชมเองนะครับ ก็มีปุ่มลดเสียงก็จะไม่ได้ยินเสียงนะครับ <laughs> ใครอยากฟังเสียงก็เปิดเสียงไว้นะครับ เพื่อฟังเสียงหล่อๆจากคนหล่อคนนี้นะครับสำหรับสถิติผลสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ออกไปแล้วก็ได้รวบรวมนำมาให้ดูนะครับทิศทางตัวเลขในช่วงนี้ก็มักจะมาในหลักเดียวนะครับ อย่างเช่นมาหลัก 2 ก็ออก 2 4 2 6 งวดถัดมาหลัก 5 ก็ 5 2 5 0 บนและล่าง งวดล่าสุดก็ 6 5 6 3 บนและล่างนะครับช่วงนี้ตัวเลขก็จะเกาะเกี่ยวเข้ามาแล้วนะครับ เลข 5 สังเกตว่าจะมาเกาะเกี่ยวอยู่ใน 3 ตัวท้ายรางวัลที่ 1 แล้วนะครับ ก็สังเกตเอาหลังจากที่ 2 เกาะเกี่ยวเข้ามาใน ส่วนผสมของเลขท้ายรางวัลที่ 1 มา 5 งวดนะครับ 352 มี 2 392 มี 2 246 มี 2 324 มี 2 852 มี 2 แล้วก็งวดล่าสุด 2 หายไปนะครับ ก็มาเริ่มที่ 5 นะครับ สังเกตเลข 5 852 มี 5 ข้างบน แล้วก็มา 865 มี 5 ข้างบน วันที่ 3 จะมาหรือไม่วันที่1/9/68 ก็รอผลออกนะครับ ใครชอบเลข 5 ก็ เอาไปผสมกับ ชุด 3 ตัวก็น่าจะมานะครับ หรือว่าไปเป็นเลขวิ่งก็ได้ครับเลข 5 อันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์ ตัวเลขเฉยๆนะครับ ส่วนจะมาหรือไม่นั้นก็ไม่มีใครล่วงรู้อนาคตนะครับ ก็เป็นเพียงการคาดการณ์ไว้เพียงแค่นั้น ต่อไปก็มาดูสูตรหลักหน่วยบน 5 เลขนะครับ ก็ใช้ 10 บนบวก 2 ตัวล่างนะครับ หรือว่า 10 ล่างหน่วยล่างก็เป็น6บวก3บวก2เท่ากับ 11 ลงท้าย 1 เอาเลข 1 1บวก6ก็เป็น 7 7บวก7เท่ากับ 14 ลงท้าย 4 เลข 4 4บวก2ก็เป็น 6 6บวก2ก็เป็น 8 นะครับ หลักหน่วยบน 5 เลขทำได้ 1 7 4 6 8 งวดถัดมาออก 6 8 7 3 6 ก็มาครบ 3 ตัวบนนะครับ มี 6 มี 8 มี 7 ส่วนหน่วยบนก็ไปเข้าหลักหน่วยบนเลข 7 ในตำแหน่งที่ 2 เลข 8 ก็เข้าหลัก 10 เลข 6 ก็เข้าหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยล่างนะครับเลข 6 ตรงไหนเข้าเราบอกหมดนะครับ ก็ให้มันท่านผู้ชมดูเอานะครับ ในบางงวดก็จะอาจจะมาครบ 2 ตัวบน 2 ตัวล่างได้นะครับ ก็แล้วแต่ ท่านผู้ชมจะสังเกตเอานะครับ ตัวเลขก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นสูตรหลักหน่วยบนเราจะไม่ดู ตัวเลขอื่นๆนะครับ ก็ให้สังเกตเอานะครับ เพื่อประโยชน์ของท่านผู้ชมเองนะครับ ในการนำไปลุ้นของสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายต่อไปนะครับ ต่อไปก็นำ6 6 9 6 8 7 3 6นำมาตั้งก็ใช้ตำแหน่งเดิมหลัก 10 บนบวก 10 ล่างบวกหน่วยล่างก็เป็น8บวก3บวก6เท่ากับ 17 ลงท้าย 7 ก็เลข 7 จากนั้น 7 ไปบวก 6 ก็เท่ากับ 13 ลงท้าย 3 เลข 3 3บวก7เท่ากับ 10 ลงท้าย 0 เลข 0 0บวก2ก็เป็น 2 2บวก2ก็เป็น 4 ตรงนี้ก็เข้าหน่วยบนเลข 7 ส่วนเลข 2 ก็มา 10 บนและ100 บนนะครับ ออก 2 2 7 ก็มีเลข 7 เลข 2 มาครบ 2 ตัวบน ถ้าวินตัวเลขก็เป็น 7 3 7 0 7 2 7 4ก็เข้าคู่ชุด 7 2 2 7 นั่นเองนะครับ ก็อยู่ที่ว่าท่านผู้ชมจะนำไปวินตัวเลขได้หรือไม่นะครับ 5 ตัวเลขก็อาจจะมาครบ 2 ตัวบน 2 ตัวล่างได้นะครับ ต่อไปก็นำ2 6 6 2 2 7 8 5นำมาตั้งใช้ตำแหน่งเดิมหลัก 10 บนบวก 10 ล่างหน่วยล่างก็เป็น2บวก8บวก5ผลรวมเท่ากับ 15 ลงท้าย 5 เลข 5 5บวก6ก็เป็น 1 1บวก7ก็เป็น 8 8บวก2เท่ากับ 10 ลงท้าย0เลข 0 0บวก2ก็เป็น 2 หน่วยบน 5 เลขทำได้ 5 1 8 0 2 งวดถัดมาออก 3 8 8 0 6 เลข 8 ก็เข้า 10 บน แล้วก็ หน่วยบนนะครับ เลข 8 ส่วนเลข 0 ก็ลงล่าง ถ้ามาเบิ้ลก็เป็น 5 5 1 1 8 8 0 0 2 2 นะครับ ก็จะเข้าคู่ชุด 88 ครับ ต่อไปก็นำ2133880 6นำมาตั้งเหมือนเดิม ก็ใช้ตำแหน่งเดิมนะครับ หลัก10บนบวก10ล่างบวกหน่วยล่างก็เป็น8บวก0บวก6ผลรวมเท่ากับ14นะครับ ลงท้าย4ก็เลข4ฉะนั้น4ไปบวก6เท่ากับ10ลงท้าย0ก็เลข0 0บวก7เป็น7 7บวก2ก็เป็น9 9บวก2เท่ากับ11ลงท้าย1ก็เลข1นะครับ ก็จะเข้าไปหลักหน่วยบนคือเลข9นะครับ ส่วนเลข0ก็มาหลัก10บน เป็นตัวเลขก็จะเป็น4 4 6 4 4 0 0 7 7 9 9 1 1 4 0 4 7 4 9 4 1 0 7 0 9 0 1 7 9 7 1 9 1 ก็จะเข้าคู่ชุด0990นะครับ เข้า2ตัวบนอีกแล้วนะครับ ก็มาครบ2ตัวบนแล้วก็2ตัวล่างได้นะครับ5ตัวเลขนี้ อยู่ที่ว่าท่านผู้ชมจะสังเกตหรือไม่นะครับส่วนเลข7ก็ไปลงหน่วยล่างนะครับ ก็มีหลายๆสูตรก็จะอธิบายตามนี้นะครับเผื่อท่านผู้ชมจะสังเกตเอานะครับ ตามที่ผมพูด ว่าจริงหรือไม่นะครับ ตัวเลขก็มีที่มาที่ไปแล้วก็อธิบายเนื้อหาตามความเป็นจริง ก็หวังว่ายิ่งว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมที่เข้ามา รับชมรับฟังช่อง YouTube we พารวยตรงนี้ก็ นำ25130987นำมาตั้งเหมือนเดิม ก็ใช้ตำแหน่งเดิมครับ10บนบวก10ล่างหน่วยล่างก็เป็น0บวก8บวก7เท่ากับ15ลงท้าย5เลข5 5บวก6ก็เท่ากับ11ลงท้าย1เลข1 1บวก7ก็เป็น8 8บวก2เท่ากับ10ลงท้าย0เลข0 0บวก2ก็เป็น2บินตัวเลขก็จะเป็น 5511880022 5158 5052 18 10 12 80 82 02 ก็จะเข้าคู่ชุด2ตัวบนก็คือ52แล้วก็2ตัวล่าง0220นะครับถ้าเป็นตัวเลขก็มาครบบนล่างนะครับในวันนี้ ต่อไปก็นำ5 9 3 5 2 2 0นำมาตั้งเหมือนเดิมก็ใช้ตำแหน่งเดิมนะครับก็10บนบวก10ล่างหน่วยล่างก็เป็น5บวก2บวก0ผลรวมเท่ากับ7นะครับ7ไปบวก6ก็เท่ากับ13ลงท้าย3เลข3 3บวก7เท่ากับ10ลงท้าย0เลข0 0บวก2เป็น2 2บวก2เป็น4นะครับ ในงวดนี้ก็ไม่มาครบนะครับก็จะมา10ล่างเลข0เลข2ก็ไปเข้า หน่วยบนเลข3ก็ไปเข้าร้อยบนนะครับในงวดนี้ก็ไม่มาครบนะครับ ก็เข้าไปที่หลักหน่วยบนในตำแหน่งที่4นะครับ ก็รับชมรับฟังเพื่อเป็นแนวทางนะครับตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดก็อธิบายเนื้อหาตามความเป็นจริงจากสุดหล่อคนนี้เหมือนเดิมนะครับ ก็มาบรรยายบรรตาบรรปู่บรรยาบรรณาบรรอาให้ท่านผู้ชมที่ชิเลชิลายได้รับชมรับฟังนะครับคนอื่นชิเลหมดผมหล่อคนเดียวนะครับ ต่อไปก็นำ50 7 3 9 2 0 6นำมาตั้งเหมือนเดิมก็ใช้ตำแหน่งเดิมนะครับหลัก 10 บนบวก 10 ล่างบวกหน่วยล่างก็ตรงนี้ก็เป็น 5 0 7 3 9 2 0 6นำมาตั้งก็ จะเป็นตามตำแหน่งนะครับก็จะเป็น9บวก0บวก6ผลรวมเท่ากับ15นะครับลงท้าย5เลข5ดังนั้น5ไปบวก6ก็เท่ากับ11ลงท้าย1เอาเลข1 1บวก7ก็เป็น8 8บวก2เท่ากับ10ลงท้าย0เลข0 0บวก2ก็เป็น2ในงวดนี้ก็ ไม่เข้านะครับหลักหน่วยบน ก็จะไปเข้า เลข2หลักร้อยบนนะครับ ในวันนี้ก็หลุดไปนะครับ ก็เป็นตัวเลขที่มีเข้ามีหลุดนะครับก็อธิบายตามนี้ส่วนเลข1ก็จะไปเข้า หน่วยล่างนะครับ ในวันนี้ก็ไม่มีเลข6นะครับก็ทำให้หลุดไปนะครับก็เข้าเพียงเลขหลักร้อยก็คือเลข2เลข1ก็เข้าหลักหน่วยบนนะครับวันนี้หลักหน่วยบนก็หลุดนะครับ ต่อไปก็นำ9 4 9 2 4 6 9 1นำมาตั้งนะครับก็ใช้ตามเดิมหลัก10บนบวก10ล่างบวกหน่วยล่างก็จะเป็น4บวก9บวก1ผลรวมเท่ากับ14นะครับลงท้าย4เลข4จากนั้น4ไปบวก6ก็เท่ากับ10ลงท้าย0เลข0 0บวก7ก็เป็น7 7บวก2ก็เป็น9 9บวก2เท่ากับ11ลงท้าย1เลข1นะครับ เมื่อทำมาออก2 4 5 3 2 4 2 6ก็เข้าไป หลักหน่วยบนก็คือเลข4นะครับตามตำแหน่ง ที่ทำไว้นะครับก็เข้าตำแหน่งแรกนะครับเลข4ก็ไม่เข้ามา2ตัวบน2ล่าง3งวดนะครับ ก็จะเข้าหลักหน่วยบนนะครับในงวดนี้หลังจากที่หลุดไป ก็รับชมรับฟังเพื่อเป็นแนวทางเพียงเท่านั้นนะครับ หลังจากเข้าติดต่อกัน2ตัวบน2ล่างก็หลุดมา3งวดติดนะครับ ต่อไปก็นำ2 4 5 3 2 4 2 6นำมาตั้งเหมือนเดิมนะครับสูตรทุกสูตรก็มีวันหมดอายุแล้วก็เริ่มต้นใหม่นะครับ ก็นำ2 4 5 3 2 4 2 6นำมาตั้งเหมือนเดิมก็ใช้ตำแหน่งเดิมหลัก10บนบวก10ล่างบวกหน่วยล่างก็เป็น2บวก2บวก6เท่ากับ10ลงท้าย0ก็เลข0นะครับ0ไปบวก6ก็เป็น6 6บวก7ก็เป็น13ลงท้าย3เลข3 3บวก5 3บวก2เป็น5นะครับ5บวก2เป็น7วินตัวเลขก็จะเป็น0 6 0 3 0 5 0 7 6 3 6 5 6 7 3 5 3 7 5 7ตรงนี้หลักหน่วยบนก็หลุดนะครับหลังจากที่เข้ามาก็หลุดไปส่วน ก็จะมา0550แทนนะครับวินตัวเลขในวันนี้นะครับหลักหน่วยบน หลังจากที่เข้ามานะครับหลุดไปแล้วก็มาเข้าแล้วก็หลุดอีกนะครับ ตัวเลข วันที่ 16 กันยา วันที่ 1 กันยานะครับ ก่อนที่จะถึง 16 กันยาก็ต้องดูวันที่ 1 กันยายนก่อนนะครับ ก็จะพูดข้ามไป 2 งวด 3 งวดนะครับ คำนวณเผื่อนะครับ ต่อไปก็นำ811 852 50นำมาตั้งนะครับ พอใช้ตำแหน่งเดิมหลัก 10 บนบวก 10 ล่างบวกหน่วยล่างก็จะเป็น5บวก5บวก0เท่ากับ 10 นะครับ ลงท้าย0เลข0จากนั้น0ไปบวก 6 ก็เป็น 6 6บวก7เท่ากับ 13 ลงท้าย3เลข3 3บวก2ก็เป็น 5 5บวก2ก็เป็น 7 นะครับ หลักหน่วยบน 5 เลขทำได้ 0 6 3 5 7 นะครับงวดถัดมาล่าสุดออก 9 9 4 8 6 5 6 3 นะครับ ก็จะเข้าหลัก หน่วยบนก็คือเลข 5 ในตำแหน่งที่ 4 นะครับ หลักหน่วยเข้า 5 ส่วนเลข 6 ก็จะเข้า 10 บนนะครับ อีก 3 ก็เข้าเลขหลักหน่วยล่าง 6 ก็เข้าหลัก 10 ล่าง วินตัวเลขก็จะเป็น 0 0 6 3 3 5 5 7 7 วินคู่ชุดปกติก็เป็น 0 6 0 3 0 5 0 7 6 3 ก็จะเข้าคู่ชุด 6 3 ล่างนะครับ แล้วก็ 6 5 ก็จะเข้า 2 ตัวบนนะครับ 6 5 แล้วก็ 6 7 3 5 3 7 5 7 ก็จะเข้าทั้งบนและล่างนะครับในงวดนี้หลังจากที่หลุดมา 3 งวดก็เข้าทั้งบนและล่างนะครับคู่ชุด 2 ตัวบนล่าง ต่อไปก็นำ9 9 4 8 6 5 6 3นำมาตั้งนะครับ ก็หาตัวเลขชุดวินนะครับ ว่าจะมาครบ 2 ตัวบนล่างหรือไม่ครับ ภายใน 5 ตัวเลขนี้ ก็ใช้ตำแหน่งเดิมนะครับ หลัก 10 บนบวก 10 ล่างบวกหน่วยล่างก็เป็น 6 บวก 6 บวก 3ผลรวมเท่ากับ 15 นะครับ ลงท้าย 5 เลข 5 หรือว่าเลข 5 จะเกาะเกี่ยวภายใน 3 ตัวท้ายได้อีกหรือไม่ก็รอลุ้นผลนะครับ ก็6บวก6บวก3เท่ากับ 15 ลงท้าย 5 เลข 5 5บวก6เท่ากับ 11 ลงท้าย 1 เอาเลข 1 1บวก7ก็เป็น 8 8บวก2เท่ากับ 10 ลงท้าย 0 เลข 0 0บวก2ก็เป็น 2 นะครับวินตัวเลขก็จะเป็น 5 1 5 8 5 0 5 2 1 8 1 0 1 2 8 0 8 2 0 2 เบิ้ลก็เป็น 5 1 1 8 8 0 0 2 2 ก็รอลุ้นว่าจะมาครบ 2 ตัวบนและ 2 ตัวล่างหรือไม่นะครับวันที่ 1 กันยายน 63 นี้ก็รอผลออกนะครับ ก็จบการบรรยายนะครับ ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางและ เพื่อความบันเทิง สูตรคำนวณเป็นเพียงแนวทางตามหลักสถิติเท่านั้น รับชมรับฟังเพื่อเป็นแนวทาง เพื่อความบันเทิงนะครับ ซึ่งก็ไม่มีใครล่วงรู้ตัวเลขจะออกอะไรนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะจ๊ะ จากสุดหล่อคนนี้ก็นำสูตรคำนวณมาให้ได้รับชมนะครับ ถ้ามีเวลาว่างก็มา นั่งอัดถ่ายทำคลิปวิดีโอบันทึกเสียงลงไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเช่นเคย ขอบคุณขอบใจที่เข้ามารับชมรับฟังสวัสดีครับ